มือสอง jk สวัสดีค่ะ ขอแนะนำรถเก๋งราคาเบาๆค่ะทุกท่าน ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ฮอนด้า City ค่ะ รถยนต์ปี ศูนย์หก เกียร์ออโต้นะคะ เครื่องยนต์ วีเทค ไม่เคยติดแก๊สค่ะ ภาษีพรบหกเก้า รถสามารถขับขี่วิ่งได้ปกติใช้งานสบายค่ะ ไม่เคยติดแก๊สนะคะ เป็น City zx นะคะ เครื่องเกียร์ช่วงล่างดีค่ะ สีไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ค่ะ ก็จะมีงานเก็บสีหน่อยนะคะ เกียร์ออโต้ภายในเบาะหนัง ล้อแม็กแต่ง กระจกไฟฟ้า เอกสารครบ นี่สภาพรอบนอกนะคะ สภาพของสีค่ะ ดูแล้วก็ไม่ถึงกับน่าเกลียดนะคะ อาจจะมีซีดบ้างอะไรบ้างก็ตามกาลเวลาอายุของเขานะคะ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ รถอยู่ฉะเชิงเทราอยู่ในตัวเมืองเลยค่ะ สนใจโทรคุยโทรนัดดูรถนะคะ ติดต่อเข้าไปได้โดยตรง ตามเบอร์โทรศัพท์ตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปเลยนะคะ เป็นเบอร์โทรของผู้ขายค่ะ โดยตรงเลยนะคะ นัดดูตัวจริงด้วยตนเองค่ะ เพราะแอดมินเองก็เพียงแนะนำให้ชม ไม่ใช่ผู้ขายนะคะ สวัสดีค่ะ